จากกางเกงเอวใหญ่สู่กางเกงเอวเล็กวันนี้ป๊อปจะยกเคสนักเรียนออนไลน์ท่านหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังอยากจะลดไขมันนะคะเราไม่รู้จะเริ่มจากอะไรนะคะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำมามันถูกทางไหมหรือว่าสิ่งที่ทำมานั้นเราทำถูกหรือเปล่านะคะวันนี้ป๊อปจะยกเคสนักเรียนออนไลน์ที่ train กับเรามาให้เพื่อนได้ฟังกันเนาะ อันดับแรกนะคะนักเรียนออนไลน์ท่านนี้ออกกำลังกายครั้งละ1ชั่วโมงนะคะ3วันต่อสัปดาห์นะคะและก็อัปเดตทุกๆอาทิตย์นะคะเพราะว่า1เลยเราจะเริ่มจากโปรแกรมที่เบาๆนะคะที่นักเรียนท่านนี้สามารถออกตามได้นะคะยกตัวอย่างเช่นจากตัวเปล่าก่อนเลยนะคะ body weight นะคะ squat deadlift อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นักเรียนท่านนี้นะคะมีอุปกรณ์เองที่บ้านนั่นก็คือดัมเบลนะคะแล้วก็ mini band นะคะการวางโปรแกรมนะคะก็จะวางจากที่อุปกรณ์ที่นักเรียนมีนะคะเพื่อให้นักเรียนได้ใช้อุปกรณ์ที่ตัวเองเล่นนะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องเช็คร่างกายของนักเรียนก่อนว่าเขามีความฟิตแค่ไหนนะคะและสิ่งหนึ่งที่นักเรียนท่านนี้นะคะน่ารักมากๆเลยคือ 1 นักเรียนท่านนี้ต้องรู้ว่าเรามีพื้นฐานร่างกายมากน้อยแค่ไหนนะคะบางคนนะคะไปเล่นตามคลิปวิดีโอนะคะบางคนทำไมในคลิปนี้เขาเล่นจบเราเล่นไม่จบนะคะเราจะฝืนทำต่อแบบ เข่าพังๆหรือว่าฟอร์มพังๆหรือว่าเราจะหยุดแค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนท่านนี้นะคะเขาต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเขามีความฟิตแค่ไหนนะคะแล้วค่อยๆเพิ่มระดับความเข้มข้นเข้าไปนะคะนักเรียนออนไลน์ที่เรียนกับเราที่ประสบความสำเร็จมากมายนะคะเพราะว่าหนึ่งคือเขารู้พื้นฐานในร่างกายของตัวเองนะคะแน่นอนว่าเราอยากจะลดไขมันได้เร็วแหละแต่ว่าเราก็ต้องดู limit ร่างกายตัวเองด้วยนะคะถ้าเราหักโหมเล่นทุกวันนะคะเราอาจจะเล่นได้อาทิตย์2อาทิตย์นะคะหลังจากนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากเล่นแล้วนะคะการวางโปรแกรมที่เราวางให้นะคะแน่นอนว่าต้องวางจากพื้นฐานที่นักเรียนมีนะคะฝึกจาก basic ที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ squat deadlift นะคะตัวเปล่านะคะค่อยๆเพิ่มความแข็งแรงให้กับนักเรียนนะคะเราให้นักเรียนท่านนี้ค่ะอัปเดตทุกๆอาทิตย์นะคะเพราะอัปเดตทุกๆอาทิตย์เราก็ปรับโปรแกรมให้หนักขึ้นเรื่อยๆตามความแข็งแรงของนักเรียนนะคะเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเข้าใจผิดว่าการที่เราอยากจะลดไขมันเราจะต้องเล่นหนักๆเลยนะคะเราจะต้องแบบโอ้โหคุมอาหารจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะอันนั้นถ้าเราสามารถทำได้เราทำค่ะแต่ถ้าสมมติว่าบางคนอยากจะมองระยะยาวว่าพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการออกกำลังกายเรามันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเราก็ต้องค่อยๆปรับไปซึ่งนักเรียนท่านนี้นะคะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขารู้ว่าการที่เขาจะลดไขมันเนี่ยค่ะเขาจะต้องเดินไปทางไหนนะคะท่านี้ควรเล่นหรือไม่ควรเล่นนะคะควรเล่นก่อนหรือว่าควรเล่นหลังนะคะท่านี้เหมาะสมกับเราหรือเปล่า limit ร่างกายของตัวเองดีพอหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนท่านนี้ถือว่าน่ารักมากๆนะคะแล้วก็เขาก็ทำแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องเครียดด้วยแล้วก็ค่อยปรับความหนักไปเรื่อยๆนะคะ และนักเรียนท่านนี้ทานอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าการที่เราอยากจะลดไขมันมันไม่มีใครอยากจะโอ้โหอยากกินอกไก่ไข่ต้มนะคะ ทุกคนอยากทำได้ระยะยาว แน่นอนพฤติกรรมบางคนก็ไม่เหมือนกัน การที่เราจะให้นักเรียนท่านนี้ไปกินอกไก่ไข่ต้มนะคะ list เป็นตารางให้นักเรียนท่านนี้เราก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเราคืออยากทำให้ทุกคนนะคะ นักเรียนที่เข้ามาเรียนกับเราทำได้ตลอดนะคะทำได้ระยะยาว เพราะฉะนั้นนักเรียนออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จที่มาเรียนกับเราเนี่ยค่ะเขาก็จะมีเทคนิคในการกินข้าวนอกบ้านนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ต้องรู้พื้นฐานของตัวเองก่อนว่าเขาควรจะได้รับเท่าไหร่ต่อวันนะคะ นักเรียนท่านนี้ชอบกินส้มตำชอบกินต้มเลือดหมูนะคะ แต่สิ่งที่นักเรียนท่านนี้นะคะ เราประเมินแล้วนักเรียนท่านนี้ไม่ได้กินเยอะเลยนะคะ กินน้อยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาขาดนั่นก็คือเขาขาดการออกกำลังกายค่ะ แน่นอนว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ เราก็ต้องกินถูกไหมคะแต่สิ่งที่มันปรับเปลี่ยนไปจากตอนนี้ค่ะ นักเรียนท่านนี้เขาแค่เคลื่อนไหวน้อย เพราะฉะนั้น 1 เราก็ต้องค่อยๆ ปรับสารอาหารให้ดีขึ้น ส้มตำกินได้นะคะ ต้มเลือดหมูทานได้ไม่ต้องเครียดนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็เลือกสารอาหารให้ดีขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แคลอรี่ที่เอาเข้ามากับแคลอรี่ที่ใช้ออกไปมัน balance กันนะคะ มันมากมันน้อยกว่าสิ่งที่เราทานเข้ามาเนี่ยค่ะ มันจะสามารถทำให้เราลดไขมันได้นะคะ และหลักๆที่ทำให้นักเรียนท่านนี้สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ 1 คือเขามีความสุขในการที่เราจะลดไขมันนะคะ มีความสุขกับการกิน มีความสุขกับการออกกำลังกายที่มันไม่หนักไปนะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วเขาก็ happy กับการที่เขาได้ทำสิ่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่อยากจะลดไขมันตอนนี้นะคะ อย่าใจร้อนนะคะ เราลองมองย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเราขาดอะไรนะคะ ขาดการกินอาหารที่ดีหรือว่าขาดการออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายนะคะ 1 เราต้องรู้พื้นฐานทั้ง2อย่างก่อนเลยว่าพื้นฐานของการที่เราได้รับสารอาหารต่อวันเนี่ยค่ะสารอาหารที่เราควรได้รับเท่าไหร่ต่อวันมันมีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีการมาแบบว่าอันนี้กินได้ไหมอันนี้กินได้กี่แคลนะคะอันนี้กินแล้วอ้วนไหมนะคะ เราจะไม่มีคำถามพวกนี้อยู่ในหัวเลยนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราควรได้รับเท่าไหร่ต่อวัน เราก็เลือกสารอาหารที่ดีๆไว้นะคะ แล้วก็ basic พื้นฐานของเรื่องการเคลื่อนไหวนะคะ 1 เราต้องรู้พื้นฐานร่างกายของตัวเองก่อนว่า เรามีความพร้อมร่างกายแค่ไหนนะคะ เราก็ค่อยเพิ่มความหนักขึ้นไปนะคะ เราเอาออกตามคลิปได้ก็จริงแต่ว่าเราได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นโดยที่เรายังคุมฟอร์มไว้อยู่ได้นะคะ และนี่คือสิ่งที่สามารถทำให้นักเรียนท่านนี้สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คือนักเรียนท่านนี้นะคะ มีจิตใจที่สู้นะคะ แล้วก็มีความ happy ด้วยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายแบบ happy ไม่หักโหมนะคะสำหรับคนที่กำลังลดไขมันอยู่นะคะป๊อปก็คิดว่าคลิปนี้คอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ